สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ทองรายวันเนาะนะครับ ทองคำตอนนี้ก็ภาพใหญ่เนาะยังคงมองว่ายังน้องยังลงต่อได้อีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงนะครับ น่าจะถึงสักเอ่อแปดศูนย์ เนาะมานี้นะครับเนี่ยแปดศูนย์เนี้ยมันลงได้อีกชุดหนึ่งอ่ะ <laughs> เออผมมองลงได้อีกชุดหนึ่งนะครับนะ นะครับ เราเทรดตามภาพใหญ่เนาะคือถามว่าเฮ้ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นจุดกลับตัว เพื่อที่จะบินล่าบินอ่าได้ไหมก็ได้ แต่เวลาเราเทรดอย่าเพิ่งมโนว่ามันจะกลับตัวจนกว่ามันจะมีการ confirm เกิดขึ้นนะ โอเคไหมอุ้ยลบก่อนไอ้นี้ห้องซิกนะ <laughs> ลบก่อนแอบลบก่อนนะเออ <laughs> อย่าเพิ่งไปรีบว่าเฮ้ยมัน มโนไปเลยตรงเนี้ยแม่งจุดกลับตัว อย่าเพิ่งรีบรอมัน confirm ก่อนโอเคไหม ทีละเรื่องนะ หนึ่งผมยังมองเป็นขาลงเพราะเทรนยังตี trend line ลงได้อยู่เลย ถูกไหม โอเคไหมใครอยาก win rate สูงก็เทรดไปเถอะตามเทรนถูกไหมเฮ้ยโค้ชถ้าเทรดตามเทรนแล้วแพ้ สมมติคุณเทรด sell ตามเทรนแล้วแพ้แสดงว่า ถ้าจุด เอส แอล มันมีนัยยะนะแสดงว่า โอเคถึงเวลาที่ต้องเทรด buy แล้วแหละเพราะมันกลับตัวแล้วฉะนั้นทองคำตอนนี้มองว่ายังลงอยู่ ลงถึงไหน แล้วกลับตัวยังไงอ่ะเดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ฟัง ลงถึงไหนนะครับเป้าแรกผมมองก่อนเลย low เดิมเลยฮะเออนะ หนึ่งเก้าแปดแปดแถวเนี้ยหนึ่งเก้าแปดแปดหนึ่ง หนึ่งโทษหนึ่งแปดแปดศูนย์ หรือหนึ่งแปดเก้าศูนย์ ก็ได้ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ก่อนแล้วค่อยมาหนึ่งแปดแปดแปด เออแล้วก็หนึ่งแปดแปดหกยังมองลงถึงเป้านี้หนึ่งแปดแปดหกแล้วก็มาถึงหนึ่งแปดแปดศูนย์ เนี่ยเป้าตามเส้นพวกนี้เลยเนี่ยหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็ได้เก็บกำไรก่อนก็ได้เนี่ยเส้นพวกเนี้ย เนี่ยแปดแปดแปด แปดแปดหก แปดแปดสี่ แปดแปดสองยังลงได้ถึงเป้านี้อยู่ เนาะยังลงอยู่เพราะคือเวลาผมเทรดอ่ะผมจะไม่มโนว่าเฮ้ยมันเป็นตรงนี้เป็นจุดกลับตัวมันต้องผมจะไม่มโนผมจะรอ confirm จริงๆก่อนว่าเออ กลับตัวค่อยบอกว่ากลับตัว สังเกตนะเวลาผมวิเคราะห์ในคลิปไปถอยหลังดูคลิปเลยผมพูดทุกคลิปว่าเอ้ยตอนเนี้ยหน้า sell ได้เปรียบตอนนี้หน้า buy ได้เปรียบเฮ้ยตอนนี้ระวังกลับตัว เพราะอะไร เพราะมันมีนัยยะทุกอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ โอเคไหมตอนนี้หน้าลงยังได้เปรียบ sell ยังโฟกัส sell ได้เพราะมันยังไม่ทำพฤติกรรมที่จะกลับตัว อ่ะทีนี้สมมุติเอ้ามันไม่ลงครับโค้ชมันขึ้นไปวันนี้ อันนี้ผมคุณได้เป้าขา sell กันแล้วนะ ขา sell ผม ผมก็พิมพ์ให้น้อง วี พี แล้วแหละนะไปดูกันครับเนี่ยขา sell ก็ลงบอกไปเมื่อกี้เป้าขา sell เนี่ยลึกหน่อยก็เจ็ดศูนย์ โอเคไหม เป้าขา sell จบนะ โอเคไหมจุด sell ก็เนี่ยไอโซนแดงๆ supply zone นั่นแหละใครไม่เจอโซน sell สวยๆก็ เรียนใน เทรด Forex โคตรง่ายถ้าไม่ตายเงินล้านใน Facebook อ๋อใน YouTube กดคลังความรู้เทรดเดอร์แล้วก็หาชื่อคลิปเทรด Forex โคตรง่ายถ้าไม่ตายเงินล้านเรียนคลิปนั้น หรือ เรียนใน ติวสองวันปั้นเทรดเดอร์พฤติกรรมทองสัมมนา Forex เท็น เอส นี้ติวจัดขึ้นฟรี เปิดพอร์ตเติมยอดถึงเข้าฟรีแสนกว่าบาทเนี่ยคอร์สเรียนที่แจกแจกแสนกว่าบาทอะ เวลาคุณได้รับนะคือบางคนอยากมีเงินล้านเว้ยแต่ไม่รู้จักขอบคุณทุกจำนวนเออนี่เป็น trick อย่างหนึ่งนะ นะครับเดี๋ยวสอนตอนหลังแล้วกันว่าเฮ้ยจับยังไงให้ได้เงินล้านแบบไวมากๆเดี๋ยวจะสอนตอนหลังเดี๋ยวมาวิเคราะห์กราฟก่อน จะจบแล้วกราฟเนี่ยจะจบแล้วแป๊บเดียวผมวิเคราะห์วันหนึ่งแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีนะครับ <laughs> นะช่วงหลังจะเป็นการสอนวิธีคิดให้สำเร็จโอเคไหม มาดูนี้ มันจะกลับตัวก็ต่อเมื่อราคาทำเงื่อนไขแบบนี้ครับ ขึ้นเป็นแท่งยืนเหนือ supply ทั้งหมดเลย ปึ้ง ขอเป็นแท่งใหญ่เลยนะ ถ้าแท่งเล็กๆแบบนี้ไม่เอา แท่งเล็กๆแบบนี้ผมจะไม่ confirm ว่ามันกลับตัว ขอเป็นแท่งใหญ่แบบยาวแปดเมตรปึ้งขึ้นไปโอเคกลับตัวกู focus buy จบนะเงื่อนไขการกลับตัว ยืนเหนือหนึ่งเก้าศูนย์แปด หนึ่งเก้าศูนย์แปดแท่งใหญ่ยืนเหนือได้ปุ๊บโอเค confirm กลับตัว focus buy โอเคนี่เงื่อนไขการกลับตัวเคลียร์ไหม ทองวันนี้เคลียร์ยัง get ยัง สามนาทีสี่นาทีจบนะ ทีนี้ผมอยากจะบอกสูตรเงินล้านแล้วกัน เนาะสูตรเงินล้านนะครับมันสอดคล้องกับเมื่อกี้ห้อง วี ไอ พี ที่ผมทำเนี่ยแจกคอร์สเรียนแสนกว่าบาท ถ้าคุณอยากได้เงินล้าน คุณต้องขอบคุณ ทุกจำนวน เช่นวันนี้กูเทรดได้กำไรแล้วสองเหรียญขอบคุณ เทรดได้กำไรละร้อยเหรียญขอบคุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยคนอื่นเทรดได้พันเหรียญเทรดได้หมื่นเหรียญโค้ชถอนเดือนสามหมื่นเหรียญ เราได้น้อยจุงเบยไม่คุณต้องรู้จักขอบคุณก่อนยิ่งคุณขอบคุณสิ่งไหนคุณรักสิ่งไหนคุณจะได้สิ่งนั้นคุณชอบเงินไหมคุณรักเงินไหมถ้าคุณกล้าพูดเฮ้ยกูรักเงินว่ะกูชอบเงินว่ะคุณก็จะได้เงินไงถ้าคุณขอบคุณทุกอย่างที่คุณได้ในชีวิต คุณก็จะได้เงิน หรือความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเหมือนห้อง วี ไอ พี ผมแจกคอร์สเรียนนะบางคนงบน้อยฝากสองร้อยเหรียญได้คอร์สเรียนติวเข้มสอนปั้นเทรดเดอร์ราคา สองหมื่น บาทได้ไปฟรีๆถ้าคุณรู้จักขอบคุณนะคุณก็จะรู้สึกว่าเป็นไงโหได้เงินมา สองหมื่น บาทฟรีๆเลยเว้ย เห็นไหมหรือบางคนฝากพันเหรียญโอ้โห นี่เราได้เงินมา หนึ่งแสน บาทเลยเหรออ่ะปกติคุณต้องเสีย หนึ่งแสน ถูกไหมคุณไม่ต้องเสียไงได้คอร์สเรียนสามคอร์ส ไม่ต้องเสียก็คือเราได้รับถูกไหม ผมคิดแบบนี้ตลอดเลยนะ แล้วก็ได้โบนัสอีกหกร้อยเหรียญโอ้โห ได้โบนัสเพิ่มมา สองหมื่น กว่าบาทเว้ย โหนี่ได้แสนสองแล้วเหรอ เฮ้ยเปิดพอร์ตพันเหรียญอย่างเดียวได้ตังค์กลับมาแสนสองละ หรือแม้แต่บางทีผมไปซื้อข้าวเซเว่น แล้วมันลดราคาถูกไหมมันมีช่วงช่วงเย็นมันลดราคาจากสี่สิบบาทเหลือสามสิบบาทเออผมก็ซื้อประหยัดดี อ่าทุกวันนี้บอกเอาโค้ชรายได้เยอะทำไมยังประหยัดเอ้าก็กูอยากประหยัดอ่ะ <laughs> เออบางคนก็ถามนะก็กูอยากประหยัดเองมีอะไรหรือเปล่า <laughs> เอออันไหนถูกๆก็ซื้อแต่เห็นไหมจากราคาสี่สิบเหลือสามสิบเฮ้ยผมก็รู้สึกขอบคุณนะ เฮ้ย เราได้สิบบาทว่ะเราได้เงินเพิ่มมาสิบบาทแล้วว่ะเอาปกติเราต้องเสียสี่สิบไงแต่ข้าวมันลดเหลือสามสิบ ก็ลดก็ได้เงินเพิ่มมาสิบบาทไงถูกไหม ได้เพิ่มอย่าคิดว่าประหยัดไปสิบบาทผมจะคิดตลอดว่าเวลาเจอของลดราคาเฮ้ยกูได้เงินเพิ่มอ่ะ บางทีซื้อเสื้อใช่ไหมลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก จากเอ่อ สามพัน เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ซื้อเสื้อเนาะจาก สามพัน เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย โห ได้ตังค์เพิ่มมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทว่ะเออเหมือนล่าสุดไปซื้อกุชชี่ เออได้ได้ voucher มานะผู้ใหญ่ให้ voucher มา ให้ voucher มา สามหมื่น กว่าบาทซื้อไม่ใช่กุชชี่ซื้อหลุย โหได้เงินมา สามหมื่น กว่าบาทว่ะ เห็นไหมหรือบางที เพื่อนขับรถไปส่ง เฮ้ย แบบค่าน้ำมันต้องสักปกตินั่งรถตู้ร้อยหนึ่งใช่ไหมเออราคารถตู้นะแต่ก่อนเคยนั่งตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เฮ้ยเพื่อนไปส่งได้ตังค์เพิ่มหนึ่งร้อยว่ะประหยัดค่ารถตู้เอ้ไม่ต้องเสียค่ารถตู้เห็นไหมถ้าคุณคิดแบบเนี้ยว่าเฮ้ยได้รับตลอดได้รับได้รับคุณคิดแต่เรื่องได้รับอ่ะ คุณก็จะได้รับมากขึ้นเอง มีนักเรียนคนหนึ่งผมชอบมากวันนี้ผมเพิ่งดูในแชทห้อง วี ไอ พี ซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้แล้วเทรดตามห้อง วี ไอ พี ซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้แล้ว เขารู้สึกขอบคุณไง ผมสังเกตนะเขาพิมพ์ขอบคุณบ่อยมากๆโหขอบคุณนะวันนี้เทรดได้กำไรโหวันนี้ขอบคุณนะได้กำไรสิบเหรียญโหวันนี้ขอบคุณนะได้กำไรยี่สิบเหรียญเขาพิมพ์ขอบคุณทุกวันในห้อง วี ไอ พี อ่ะจน ได้สองร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญแปดร้อยเหรียญซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้ละ มีเงินไปนู่นนี่นั่นเยอะแยะละ เขาขอบคุณ คุณเนี่ยขอบคุณหรือยังต่อให้วันนี้คุณได้กำไรแบบอ่ะบางคนงบน้อยเปิดมาร้อยเหรียญใช่เข้า วี ไอ พี เนาะ แต่คุณเทรดได้สองเหรียญอย่างเงี้ยขอบคุณหรือยังอ่ะ ขอบคุณหรือยังที่โอ้โหได้เจ็ดสิบบาทว่ะ เทพจริงๆเลย หรือเฮ้ยพอร์ตโต สองเปอร์เซ็นต์ ว่ะโอ้โหนี่มันนักลงทุนระดับโลกชัดๆเฮียกูเทรดวันเดียว สองเปอร์เซ็นต์ เว้ย โอ้โหคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์เทรดปีลงทุนปีนึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กูวันเดียว สองเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ะแม่งกูนี่นักลงทุนระดับโลกเลย รู้สึกขอบคุณหรือยังรู้สึก happy กับสิ่งที่ตัวเองได้หรือยัง ถ้าคุณยังไปรู้สึกก่อน แล้วเงินจะได้ รู้สึกก่อน โอเคไหม รู้สึกก่อนคุณต้อง feel อ่ะต้องรู้สึกก่อนรู้สึกมั่งมีก่อนคุณถึงจะรู้สึกคุณถึงจะรวยจริงๆนะ ไม่มีใครรู้สึกว่าตัวเองจนแล้วก็รวยขึ้นมาส่วนใหญ่เขาจะรู้สึกรวยก่อน เพราะความรู้สึกความคิดเป็นสิ่งที่เรา manage ได้ทันที ผมดีดผมกดกิ่งปุ๊บรวย รวยหรือยังรู้สึกรวยหรือยัง นึกออกไหมคุณต้องรู้สึกรวยในหัวตัวเองก่อน โอเคไหมครับโอ้โค้ชเงินผมไม่เยอะรู้สึกรวยยังไง มีบ้านอยู่ไหม มีมือถือใช้ไหม มีที่นอนอุ่นๆไหม มีหลังคาคลุมหัวไหมมีรถให้ขับไหม แค่นั้นยังไม่รวยอีกเหรอ เออ ถ้ายังรู้สึกว่าตัวเองไม่รวยนะครับไปดูสารคดีคนที่อยู่แอฟริกา บราซิลอันนี้ไม่ได้บูลลี่เนาะไปดูวิถีชีวิตเขาครับ คุณจะรู้ว่าโอ้โหแม่งกูโคตรรวยเลย ชีวิตกูประเสริฐที่สุดแล้วกูเกิดในเมืองไทยกูมีนู่นนี่นั่นครบประเสริฐชิบหาย ไอ้นี่คือฝากเนาะเออไม่ไม่ได้ว่าไม่ได้บูลลี่เนาะแต่ว่า ให้เป็นตัวอย่างแล้วกันเผื่อเอาไปทำดู นะครับรวยกันจะตายเออทุกคนดูคลิปเนี่ยรวยทุกคน ร่ำร่ำรวยรวยทุกคนโอเคไหมทองวันนี้แผนก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ละเอียดเนี่ยผมลงไปในติวกดสูตรติดยิ้มเงินล้านนะเพิ่งติวกันเสร็จเมื่อกี้เลย เนาะอันนี้ให้เผื่อเผื่อมันลงลึกแล้วกันอันนี้เผื่อมันลงลึก เผื่อมันลงลึกเลยนะ ผมว่าจุดเนี้ยน่าสนใจบาย เจ็ดศูนย์ เอส แอล ไกลใช่ไหม <laughs> อันนี้ให้เผื่อไว้ก่อนนะเผื่อใครพอร์ตใหญ่พอที่จะทนลากเนาะแต่ผมไม่ชอบทนลากหรอก เจ็ดสิบเนี่ยน่า buy มากแต่เดี๋ยว ที พี เอส แอล อย่างละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ในห้อง วี ไอ พี เนาะตอนราคามัน action แล้วมีแบบ เอส แอล สั้นๆนะนะ ที พี ยาวๆเดี๋ยวผมอัปเดตให้มันต้องดูหน้างานอันนี้เดี๋ยวผมให้ไว้ก่อนว่าเจ็ดสิบเนี่ยมันน่า buy มากบอกเลยเจ็ดสิบนี่แบบสดๆนะครับ <laughs> เจ็ดสิบนี่โคตรน่าสนใจเลยนะครับ นะฮะ งกหน่อยก็นี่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 หกเจ็ดหกเจ็ด หกเจ็ดหกเจ็ดนี่ มาวะ เจ็ดสิบน่าสนใจอ่ะหกเจ็ดนะ แอบตีแป๊บนึงนะเมื่อกี้จำไม่ได้กูตีไปเท่าไหร่วะอ๋อตีไปนี้ละ เมื่อกี้หกเจ็ดใช่ปะ y หกเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองอ่ะผมว่าบายได้เออเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เนี่ยเดี๋ยวนี้ คุมไว้ก่อน เนาะถ้ามันลงมาลึกอะนะแต่ส่วนเทรนเนาะอย่าลืมนะส่วนเทรนมัน win rate ต่ำอยู่แล้ว นะครับอย่าไปซ่าเยอะนะครับเทรดตามเทรนดีกว่า รอ sell สวยๆดีกว่านะเออเนี่ย วี พี ก็บวกกันแล้วเนี่ยนะบวกมากี่จุดแล้วเนี่ย โอ้ยสองสามร้อยจุดแล้ว วี พี เนี่ยสองสามร้อยจุดแล้วตอนเนี้ยเออซิกที่ถืออยู่เนี่ย บวกกันเยอะแล้วนะ <laughs> เออ ขอบคุณขอบคุณตัวเองไม่ต้องขอบคุณผมก็ได้ขอบคุณตัวเองที่แบบเฮ้ยกล้ากดเทรดขอบคุณตัวเองที่สรรหาความรู้จนได้มาเจอคลิปดีๆขอบคุณตัวเองที่ ยังพยายามไม่เลิกไปก่อนขอบคุณ ที่ยังมีมือถือให้เทรดให้หาตังค์นะเยอะเยอะแยะเยอะแยะ นะครับหรือว่าอยากเรียนละเอียดมันจะมีใน YouTube เนาะคลังความรู้เทรดเดอร์ สั่งจิตพิชิตเงินล้านคลิปนั้นเลยสั่งจิตพิชิตเงินล้านสอนละเอียดมาก นะครับ โอเคไหม คือทุกคลิปในคลังความรู้เทรดเดอร์ที่ผมทำ ถ้าตีเป็นราคา หนึ่งคอร์สจะประมาณ สองหมื่น บวกบวกทุกคลิปเลย เพราะทำไมผมมโนเองไหม ไม่ เพราะผมเก็บไปดูใต้คอมเมนต์ดิ บางคนไปเรียนคอร์สหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่นยังไม่เท่าผมสอนในคลังความรู้เทรดเดอร์เลย ยังไม่ได้สิ่งที่ผมสอนฟรีใน YouTube เลย แล้วคอร์สเรียนที่ผมมีให้แบบนี้ หรือแม้แต่คอร์สนี้กดสุดติดยิ้มเงินล้าน อันนี้คือต้องเสียเงินเนาะ แต่มีโปรโมชั่นอยู่ราคาตามนี้เลย ลดเยอะมาก ลดไป แปดหมื่น กว่าบาท เจ็ดแปดหมื่น แต่หลายคนก็บอกว่าที่ผมทำในคลังความรู้เทรดเดอร์มัน มันแพงกว่าที่เขาเสียเงินเรียนอีกอะ เพราะผมทำเพื่อให้ทุกคนได้กำไรจริงๆ โอเคไหม สิ่งที่ผมทำคือผมอยากให้ อยากให้จริงๆ เทรดเองเงินก็เยอะจะตายเราจะมาสอนทำไม ก็มันอยากให้ นึกออกไหม ก็มันอยากให้ไง ถ้าคุณรวยถึงจุดหนึ่ง ผมกล้าสาบานเลย ถ้าคุณมีเงินถึงจุดหนึ่งนะ คุณจะอยากให้ คุณจะอยากเริ่มแบบความคิดการกุศลเริ่มมา <laughs> เออ แต่ถ้าเกิดใคร คือคำว่ารวยของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ บางคนเทรดได้เดือนละห้าร้อยเหรียญก็แบบเออรู้สึกรวยแล้ว ก็เริ่มแบบมีจิตกุศลแล้ว นึกออกไหม การกุศลของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณจะการกุศลกับเด็ก ถูกไหม ให้ลงทานบริจาค หรือคุณจะการกุศลในเรื่องของความรู้ ก็ได้ ผมก็มีเพียบ ทำให้เต็มที่ เนาะ ฉะนั้นรักการเรียนรู้แล้วเรียนที่ผมมีให้เต็มที่ โอเคไหมครับ ของฟรีก็มีเยอะแยะ เรียนให้เต็มที่นะครับ แบบ Advanced เชิงลึกหน่อย coaching เยอะๆ ก็จะมีอีกคอร์สนึงเนี่ยเหมือนเพิ่ง coaching เมื่อกี้กดสูตรติดยิ้มเงินล้านก็เพิ่ง coaching กันไป ละเอียดเลย แล้วแต่จะชอบแบบไหน แต่ขออย่างหนึ่ง ให้คุณเรียน ให้คุณเรียนก็พอ โอเคไหมครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะครับ ไม่กัดนะครับ แต่จะตอบช้านิดนึงนะครับ <laughs> เออ แต่ถ้าถามได้อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับ แต่ก็ตอบทุกคน โอเคไหม ตอบทุกคนนะครับ ใครสงสัยเรื่องการเทรดหรือว่าเรื่องอะไรก็ตอบทุกคนแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เนาะ ก็สุดท้ายก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการเทรดนะครับ เนาะ แล้วก็มีชีวิตที่ดี โอเคไหม เราชีวิตดีคนเดียวมันไม่ยากหรอก แต่การที่ทำให้คนอื่นชีวิตดีขึ้นด้วยเนี่ย เป็นความฝันของผมอีกหนึ่งข้อเลยนะครับ โอ้โห เห็นคนห้อง วี ไอ พี กำไรกันก็ฟินทุกวันละ แฮปปี้แล้วนะครับ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ